What the fuck นี่มันอะไรวะเนี่ยกล่องโคตรใหญ่เลย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเด็กชายผู้หนึ่งชื่อว่าแจ็คอ้าวไอสัตว์ยังวาดไม่เสร็จเลย แจ็คได้รับของขวัญจากบริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่าลาซันยา และเขาก็ได้รับมันอีกมากมายหลายกล่องต่อกันไปเรื่อยๆ จนขึ้นไปถึงท้องฟ้าแล้วก็เจอกับ ยักษ์เขียว วี สาม จากนั้นเขาก็ฆ่ายักษ์แล้วก็ยักษ์ตายหาแล้วก็ตกมาแล้วก็จบ ตามนั้นแหละ จบดิ มึงจบ จบดิ จบ
สวัสดีครับผมเอ่อผมยังไม่แห้งครับ วันนี้ครับเราได้สิ่งมหัศจรรย์ชิ้นใหญ่ที่โตมากๆ Lazada ส่งมาให้ผมครับ มันใหญ่มากใหญ่อลังการ ไม่รู้เขาใส่อะไรไว้ข้างในนะ อาจจะเป็นหนังสือ ผมเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือครับเรียกว่าเป็นหนอนหนังสือเนี่ย ผมเนี่ยตั้งใจเรียนมาตลอดโหเรียน top top ตลอดเลยหนึ่งบวกหนึ่งได้สามผมยังรู้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะฮะ โอ้กล่องครับติดโอ้มึงใส่แล้วเข้ามาเนี่ยโอ้โหโคตรหนักเลย กูปะโด กูปะโด กู เย้ ของเขาก็ส่งมาให้ตั้งแพงนะแทนที่มึงได้ฟรีมึงก็จะถนอมของเขาหน่อย ถนอม แกะกล่องแม่งล่อไปสิบนาทีแน่นอน Fifth Birthday Surprise นะครับ เกิดทั้งทีดิวดีต้องมีให้ครบ โอ้โห ครบแล้วห้ามทิ้งนะจ๊ะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
อ๋อ มันเป็นกล่อง คือแบบตอนแรกเป็นเป็นแบบอย่างนี้พับ แล้วก็หุบมาเป็นกล่อง อ๋อ ก็คือเราจะส่งของขวัญนี้ให้ใครก็ได้ โอ้โห น่ารักนะ ดูกล่องดิ สรุปคือเขาส่งมาให้แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณ Lazada จริงๆนะฮะ ที่ให้กล่องน่ารักขนาดนี้มาให้ผม
ผ่านมาสองนาทีกว่ากูยังไม่เห็นของข้างในเลย
<laughs> โห สุดยอด โคตรเจ๋ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ
เฮ้ย Gaming Gear นี่หว่า โอ้โห เฮ้ย สุดยอด อุ้ย อุ้ยเยอะอะเยอะโอ้มีเมาส์คีย์บอร์ด หูฟัง โอ้โห พี่ อะไรจะแจกเยอะขนาดนี้ หูฟังจำลองเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง Digital Surround โอ้โห สุดยอด ยี่ห้ออะไรเนี่ย Sledgehammer Sledgehammer ที่ต่อมาเป็น สิ่งนี้ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มันใช่ว่ะ ที่แขวนหูฟัง เฮ้ย ปกติผมแขวนอย่างเงี้ย ผมตั้งหูฟังบนไมค์เว้ย ตอนนี้จะมีอันนี้แล้ว ว้าว สุดยอด มาดูชิ้นต่อไปเลย โอ้โห เมาส์ครับผม ยี่ห้อซูนามิเป็นเมาส์ที่เรืองแสงเมาส์เปล่งแสงได้ นี่ครับ ตัวข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับผม เฮ้ย โอเค จับถนัดมือดีนะ ทรงแบบนี้โอเคอยู่ ดูของชิ้นต่อไป โอ้โห อย่างนี้ สเก็ตบอร์ดแน่นอนโอ้โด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  อย่างที่ทุกคนรู้กันมันคือพิมพ์ดีดครับผม เป็นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดเรียกว่าเป็น high technology นี่เป็นคีย์บอร์ดครับผม เป็นคีย์บอร์ดมีไฟนะ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้อุ้ยอันนี้เฉาะหัวคนได้นะ คมอยู่ คีย์บอร์ดนี้สามารถพกไปป้องกันตัวได้แม่งคมชิบหายเลย กล่องแรกหมดไป กล่องที่สองต้องตามมา เขาให้ถึงสองกล่องเลยนะ What the fuck เห็นเหมือนผมไหม ชัดเลย กล่องใส่กับข้าว โอ้โห เคสคอมพิวเตอร์ครับให้มาทั้งเคส คีย์บอร์ด เมาส์ หูฟัง แหม ให้ขนาดนี้ไม่ให้มาทั้งคอมเลยครับ เอามาให้ครบนะ จะได้เล่นได้ พี่ให้มาแกล้งผมใช่ไหมครับ โอ้โห เดี๋ยวมีอะไรอยู่ข้างใน power supply ยัดมาในเคสเลยนะฮะ แล้วมีอะไรอยู่ข้างในอีก กูจะแกะออกมายังไงเนี่ย ต้องมีน็อตไขควงโตโตโต ขอบคุณ Lazada มากๆนะที่ให้ของขวัญมานะ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่หลายอย่างมากเลย เป็นไปได้อยากให้ส่งคอมมาทั้งเครื่องเลย ก็ไปสั่งซื้อของใน Lazada ได้นะ ของดีๆ ของถูกๆ มีให้เห็นเยอะแยะนะ ในเว็บ Lazada กดซื้อกดสั่งผ่านเน็ตนะ แล้วก็ให้เขามาส่งแล้วก็จ่ายเงินปลายทางก็ได้ หรือจ่ายเงินผ่านทางบัตรเครดิต บัตรเดบิตอะไรเงี้ยก็ได้ PayPal ก็ได้โอ้อะไรก็ได้ ก็เอาเป็นว่าก่อนจากกันก็อย่าลืมซับเตลกันด้วย ธรรมดาบ้านผมก็รกอยู่แล้วนะครับ มีของมาเพิ่มอีกก็รกหนักเข้าไปอีก